พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อที่ สามสิบสี่ บันทึกว่า ท่านทั้งหลายจงกลับมาสู่ความชอบธรรม และอย่าทำผิดอีกเลย เพราะว่าบางคนไม่รู้จักพระเจ้า ที่ข้าพเจ้าว่านี้ก็ให้ท่านมีความละอาย ข้อคิดจากพระวจนะ การรู้จักพระเจ้า หนึ่ง ทำให้ชีวิตของเราเดินเข้าสู่ความชอบธรรมทั้งชอบธรรมในฝ่ายจิตวิญญาณ คือไม่มีบาปผิดใดต้องรับอีกต่อไป และชอบธรรมในการดำเนินชีวิตในโลก สอง ทำให้ชีวิตของเราเกลียดชังความบาป ไม่อยากทำความผิด และไวต่อการกลับใจใหม่เสมอ สาม ทำให้ชีวิตของเราละอายต่อความผิดบาป ไม่ต้องพูดถึงการลงมือทำ เพราะแค่คิดก็รู้สึกผิดแล้ว สี่การรู้จักพระเจ้าทำให้เรามีความยับยั้งชั่งใจในการคิด การตัดสินใจ และการดำเนินชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ